มาแล้วนะครับสำหรับการคัดทีมที่มีสถิติ Head to Head ดีที่สุดประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 แต่ก่อนอื่นไปสรุปผลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 3 คู่ คู่แรกช่วงเย็นวิดแบนซิตี้แพ้ 2-1 ไม่เข้าเป้านะครับ คู่ที่ 2 มิววอลอยู่ 21 ชนะ 4-3 และคู่ที่ 3 อะคาเดมี่วิสเซาชนะ 3-2 เข้า 2 พลาดไป 1 ครับ วันนี้มาลุ้นกันต่อ 3 คู่เน้นๆที่คัดมาฝากกันทีมที่มีสถิติ Head to Head ดีที่สุดคู่แรกเนี่ยไปกันที่สกอตแลนด์ฟุตบอลหญิงเวลาตี 2กลาสโกซิตี้ต่อ 1.25 ทีมที่ 2 ซันโตสตี 5 ที่บราซิล และทีมที่ 3 ไปกันที่อาร์เจนตินาครับนิวโอบอยในส่วนของ Head to Head ครับกลาสโกซิตี้ทีมหญิงพบกับทีมเฮิร์ตกลาสโกซิตี้เป็นต่อ 1.25 Head to Head 90% ครับพบกัน 10 ครั้งชนะ 9 เสมอ 1 พบกันล่าสุดเมื่อเดือน 5 ที่ผ่านมาครับกลาสโกซิตี้ชนะ 2-0 ก่อนหน้านั้นก็บุกไปชนะ 2-0 2-0 3-0 2-0 3-0 อยู่ประมาณนี้นะครับสกอร์ยอดฮิตก็อยู่ที่ 2-0 นัดนี้ต่อ 1.25 ครับส่วนทีมที่ 2 ที่คัดมาตี 5 ฟุตบอลบราซิลดิวิชั่น 2 ซานโตสบุกไปเยือนต่อ 0.25 Head to Head 80% พบกัน 10 ครั้งชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเมื่อเดือน 5 เช่นกันที่ผ่านมาซานโตสชนะ 4-1 2-0 ในส่วนของทีมที่ 3 ครับไปกันที่อาร์เจนตินาครับฟุตบอลถ้วยที่อาร์เจนตินาตี 5 นิวโอบอยบุกไปเยือนต่อ 0.25 คู่นี้พบกัน 8 ครั้งนิวโอบอยชนะ 7 เสมอ 0 แพ้ 1 ล่าสุดที่พบกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเดือน 1 นิวโอบอยบุกไปชนะ 1-0 ก่อนตอนนั้นก็เปิดบ้านชนะ 2-0 และนี่ก็คือ 3 ทีมที่คัดมาฝากทุกท่านในค่ำคืนนี้ทีมที่มีสถิติ Head to Head ดีที่สุดประจำค่ำคืนนี้ ทีมแรกครับกลาสโกซิตี้ต่อ 1.25 Head to Head 90% ทีมที่2 ซันโตสซิตี้ต่อ 0.25 Head to Head 80% แล้วก็ทีมที่3 นิวโอบอยต่อ 0.25 Head to Head 87.50% สำหรับทีมที่คัดมาก็คัดจากทีมที่มีสถิติ Head to Head ชนะดีที่สุดประจำวันอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีปัจจัยอื่นเข้ามาผสมแอดมินคัดเฉพาะทีมที่มีสถิติ Head to Head ดีที่สุดมาฝากทุกท่านถ้าสนใจครับค่ำคืนนี้ไปลุ้นด้วยกันกลาสโกซิตี้ซันโตสนิวโอบอยซิตี้ขอให้เข้าทั้ง 3 ทีมขอให้โชคดีทุกท่านครับ